หวังจะจับผิดพระองค์ว่า เป็นการถูกต้องหรือไม่ที่ชายจะหย่ากับภรรยา พระองค์ตรัสตอบว่าโมเสสได้บัญญัติไว้ว่าอย่างไร เขาทูลตอบว่าโมเสสอนุญาตให้ทำหนังสือหย่าร้างและหย่ากันได้ พระเยซูเจ้าตรัสตอบว่าเพราะใจดื้อแข็งกระด้างของท่าน โมเสสจึงได้เขียนบัญญัติข้อนี้ไว้ แต่เมื่อแรกสร้างโลกนั้นพระเจ้าทรงสร้างมนุษย์ให้เป็นชายและหญิง ดังนั้นชายจะละบิดามารดาและชายหญิงจะเป็นเนื้อเดียวกัน ดังนี้เขาจึงไม่เป็นสองอีกต่อไปแต่เป็นเนื้อเดียวกัน ดังนั้นสิ่งที่พระเจ้าทรงรวมไว้มนุษย์อย่าแยกเลย เมื่อกลับเข้าไปในบ้านแล้วบรรดาศิษย์ทูลถามเรื่องนี้อีก พระองค์จึงตรัสตอบว่าผู้ใดหย่าร้างภรรยาและแต่งงานกับอีกคนหนึ่ง ก็ทำผิดประเวณีต่อภรรยาคนเดิม และถ้าหญิงคนหนึ่งหย่ากับสามีไปแต่งงานกับอีกคนหนึ่ง ก็ทำผิดประเวณีเช่นเดียวกัน มีผู้นำเด็กเล็กๆมาเฝ้าพระเยซูเจ้าเพื่อทรงสัมผัสอวยพร แต่บรรดาศิษย์กลับดุว่าคนเหล่านั้นเมื่อทรงเห็นเช่นนี้ พระองค์ทรงกริ้วตรัสแก่บรรดาศิษย์ว่า ปล่อยให้เด็กเล็กๆมาหาเราเถิดอย่าห้ามเลย เพราะพระอาณาจักรของพระเจ้าเป็นของคนที่เหมือนเด็กเหล่านี้ เราบอกความจริงกับท่านว่า ผู้ใดไม่รับพระอาณาจักรของพระเจ้าอย่างเด็กเล็กๆ เขาจะไม่เข้าสู่พระอาณาจักรนั้นเลย และพระองค์ทรงอุ้มเด็กเหล่านั้นไว้ ทรงปกพระหัตถ์และประทานพระพร พระวจาของพระเจ้า
ขอพระคริสตเจ้าทรงพระเจริญเถิด
เราอยู่ในเดือนตุลาคมเป็นเดือนพิเศษนะในรอบปีของพระศาสนจักร เดือนตุลาคมเป็นเดือนที่เรามักจะสวดสายพระคำกันเป็นพิเศษและมีการรวมตัวกันสวดสายพระคำตามที่ต่างๆ และพ่อก็สังเกตว่าเวลานี้ก็มีกลุ่มต่างๆที่รวมตัวกันสวดสายพระคำต่างก็มีเว็บไซต์ออกมาตามวัดต่างๆก็มีช่วงเวลาเชิญชวนสวดสายพระคำแล้วแต่เวลาที่สะดวก เพราะว่าถ้าเรามีโอกาสร่วมสวดสายพระคำกับพวกเขาก็จะเป็นการดีตามเวลาที่เราสะดวกและกับกลุ่มคริสตชนหรือกลุ่มคนที่เขาสวดสายพระคำนั้น บางครอบครัวมีการริเริ่มในระหว่างพี่ๆน้องๆในครอบครัวเดียวกัน มีกลุ่มไลน์ แล้วก็นัดกันสวดสายพระคำ ไม่ว่าญาติพี่น้องนั้นจะอยู่ที่ไหน เขาก็รวมตัวกันสวดสายพระคำ ทางสื่อออนไลน์นี้ได้ ระหว่างกลุ่มครอบครัวของเขา ซึ่งเป็นกิจการกระทำที่ดีมากๆ เพราะว่าการสวดสายพระคำก็จะได้รับพร จากพระเจ้าและพรจากแม่พระด้วย เราอยู่ในสัปดาห์ที่ ยี่สิบเจ็ด ในเทศกาลธรรมดาปีบี พระศาสนจักรก็นำพระวรสารของนบุญมาระโกมาให้เราอ่านต่อไป และวันนี้เราอยู่ในบทที่สิบ วันนี้เราอ่านเรื่องการหย่าร้าง และการต้อนรับเด็กเล็กๆ เพื่อเข้าใจตัวบทพระวรสารวันนี้เราต้องกลับไป ทบทวนบทอ่านที่เราได้ฟังอ่านมาในสัปดาห์ก่อนๆ เพื่อเราจะได้ ทำความเข้าใจและเห็นความต่อเนื่องกัน นักบุญมาระโกเล่าให้เราฟัง ถึงการเดินทางของพระเยซูเจ้าพร้อมกับบรรดาศิษย์ จากกาลิลีซึ่งอยู่ทางตอนเหนือของอิสราเอล พระเยซูเจ้ากับบรรดาศิษย์เดินลงมา ผ่านทางเมืองเยริโกแล้วก็ขึ้น ไปเยรูซาเล็ม สถานที่ซึ่งพระเยซูเจ้า จะได้รับการทรมาน การประหารชีวิต และการกลับคืนชีพในที่สุด ซึ่งในช่วงเวลาของการเดินทาง จากกาลิลีมาสู่ เยรูซาเล็มนั้นก็มีเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้น ตลอด ตามทางที่พระองค์พร้อมกับบรรดาศิษย์เสด็จผ่าน แต่ที่สำคัญมาระโกต้องการ แสดงให้เห็นว่าพระเยซูเจ้าใช้เวลา ในการเดินทางพร้อมกับบรรดาศิษย์ เพื่ออบรมสั่งสอนพวกเขา สิ่งที่เราได้ยินพระองค์สั่งสอนบรรดาศิษย์ก็คือ ในการเป็นศิษย์ติดตามพระเยซูเจ้านั้น ต้องเดินบนเส้นทางแห่งกางเขน และพระองค์บอกกับเขาถึงสามครั้ง สามคราว่าพระองค์กำลังจะเสด็จไปที่เยรูซาเล็ม เพื่อไปกะไปรับการทรมาน ถูกประหารชีวิต และในวันที่สามพระองค์จะกลับจะกลับคืนชีพ การเป็นศิษย์ ต้องยากลำบากเหมือนกับอาจารย์ เพราะฉะนั้นนี่คือเส้นทางที่ศิษย์ของพระเยซูเจ้าต้องเดิน ความคิดประการที่สองในการเป็นศิษย์ของพระเยซูเจ้าก็คือ ต้องมีท่าทีเหมือนเด็กๆ มีท่าทีของการที่ซื่อ ใสบริสุทธิ์ เป็นท่าทีของการรับใช้ ไม่ใช่มาทะเลาะกัน แย่งกันเป็นใหญ่ เหมือนกับศิษย์ บรรดาศิษย์ที่ ติดตามพระเยซูเจ้าแล้วตลอดทางเขาทะเลาะกัน ตามทางเขาทะเลาะกัน เถียงกันว่าใครจะเป็นใหญ่กว่ากัน ในพระอาณาจักรของพระเจ้า และพระเยซูทรงสอนพวกเขาว่าไม่ใช่ การเป็นศิษย์ติดตามพระองค์นั้น ต้อง อยู่ในที่สุดท้าย ในที่ที่ไม่มีเกียรติ เป็นที่ของการรับใช้ และวันนี้พระองค์พูดอีกปัญหาหนึ่งคือ เรื่องการหย่าร้าง คนที่แต่งงานแล้วหย่าร้างได้ไหม ทำไมพระองค์พูดถึงเรื่องนี้ ที่พูดถึงเรื่องนี้ก็เพราะมีชาวฟาริสีบางคนเข้ามาถามพระเยซู